สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้ขี่กันอีกแล้วนะขี่คู่กันอีกแล้วคนอื่นเขาทิ้งกันไป <laughs> เราภารกิจมีภารกิจกัน
<laughs> ก็ช่วงนี้นะครับมันช่วงปลายปีอย่างที่ทุกคนรู้ก็คืองานจะเยอะมากแต่ละคนนะ
ใช่ใช่
สายงานเนี่ยจะเต็มไปหมด แล้วก็เวลาว่างก็จะไม่ค่อยตรงกัน
ใช่
นะครับ จังหวะดีที่ว่าผมกับพี่ตอมเนี่ย มีพี่ตอมก็สลับเวลาให้จริงๆแล้ว <laughs> ผมว่างวันเดียวนะครับคือว่างวันจันทร์
อ่าฮะ
แล้วก็ว่างแบบ จะไปค้างคืนก็ไม่ได้ด้วย
อ่าก็เลยต้องต้องทำที่แบบ one day trip ไปอ่าฮะ
อ่า สำหรับทริปนี้นะครับ เราก็มากับ Yamaha PG-1 นะครับ
ครับผม
ทั้งคู่คนละคัน
เป็นรถสไตล์ outdoor แต่ว่าสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวแต่งจาก
อ่า อ่าฮะ
โรงงาน
ใช่ครับ
นะของคุณอะไรนะ
Dusty Tracker ครับโอ้
อ่าฮะ อือฮึ
พอดีมันมันแต่งมาหลายสไตล์นะครับ กลัวเอ่อข้อมูลจะสับสนนะครับ ก็เลยแบบต้องเอาชัวร์ๆหน่อย
ครับผมอย่างผมเนี่ยคันเนี้ยเป็นตัว
นะครับ
S-Cab นะครับ S-Cab Camper
อ่า
มันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น เรียกว่าเดินป่า
อ่าใช่อะไรอย่างนั้น
นอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอ่าอันนั้นอันนี้ก็จะสไตล์ลุยๆ
อ่าประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่ก็มีพวกอุปกรณ์ป้องกันนะครับ
อย่างเงี้ย
รอบคันนะครับที่แต่งกันมา
ใช่อือฮึแต่ผมชอบเบอร์ห้าสิบห้าเนี่ย
อืม อ่า เบอร์ห้าสิบห้านี่มาจากไหนพี่ตอม
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
เบอร์ห้าสิบห้านี่มาจากอ่าเป็นเบอร์ปีก่อตั้งของ Yamaha นะครับ
อ๋อเก้าห้าห้าอ๋อ
หนึ่งเก้าห้าห้าอ่า
เออ
นะครับ
เพิ่งรู้เนี่ย
เป็นเบอร์พิเศษนะครับ
เออเออเออดีดีดี
ก็ตัวนี้ ใครที่ ซื้อรถคันนี้ไป
ใช่
มีเบอร์ห้าสิบห้าอยู่ก็คือคุณก็คือคนพิเศษแหละเอาพูดง่ายๆนะฮะ
ใช่ พิเศษใช่ มันมาทั้งเนี่ยข้างล่างก็มี
อ่า
ตัวกันแค่กาดแท้ง
มีการ์ดแท้งมีอะไรนะฮะ
กาดโชกอะไรเงี้ย
ใช่ทั้งหมดเลย
มีอันนี้บางโคลนหน้าอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แต่งพิเศษที่มันก็ไม่เหมือนกันนะตัวนี้ก็ไปกลายเป็นตัวตัวลุยป่านี่กลายเป็นบางโคลนติดรถติดล้อเออ
อ่า ใช่ ติดล้ออ่าใช่ไหมครับ
อ่าฮะแล้วก็มี
<laughs> มีการ์ด
กาดกันอันนี้กันลมอันนี้กันลมกันลม
การ์ดเท้า อ่า
นะมีแหลก
อ่าข้างหลัง
ท้ายเอาไว้มัด ของมัดเต็นท์มัดอะไร
คนคนมีสัมภาระ <laughs> คนมีภาระ
เออคนมีภาระ <laughs> แต่เราไม่มีเราก็มาตัวเปล่าแล้วก็ one day trip ครับเราเนี่ยมันมีอันนี้ด้วย
อ่า
rack หน้าด้วย
แท็กหน้านะครับ
นะ อ๋อนี้อันนี้อันนี้อะไรนะเอาไว้กันอากาศแผ่นเอาไว้ทำไมกันกันกระแทก
กาดแฮน อ่า ใช่ อ่าเวลาขี่เข้าป่ากิ่งมงกิ่งไม้อะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อเออ
แต่ว่าตัวนี้รับรองเดี๋ยวผมเอาไปกางเต็นท์แน่ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกัน
แต่ผมไม่ไปนะกลางเต็นท์
<laughs>
แต่ชวนผมไปได้ไม่เป็นไรผมไปได้ผมนอน
หนีกลับ
<laughs> ไม่ไม่ผมนอนผมนอน
อ๋อนอนรีสอร์ทนะ
นอนรีสอร์ทเอา
อ่า
<laughs> ก็
ก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราเป็นทริปสั้นๆอย่างที่บอกคือ one day trip เนี่ยเราก็มีโอกาสมีเวลาไม่มากนักนะครับ ก็เลยชวนกันมา ออกกันมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็ขี่กันมาก็ประมาณตอนนี้คือสองร้อยกิโลแล้วนะครับ
โอ้ครับครับ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยเติมน้ำมันมานะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปอีกก็ประมาณทริปนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยโล
อืม
นะครับไปกลับ
อืม
นะครับที่เราขี่กันมา พี่ตอม
ครับ
PG-1
ครับ
ตัวที่แต่งตอนที่เปิดตัวตอนใหม่เราไปขี่กันที่ ที่ที่สระบุรีก็ขี่กันมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวที่แต่งจากโรงงานเราไม่ได้ขี่นะครับ
สระบุรีอ่าอ๋อ ไม่ได้ขี่ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เราได้ได้ยืมรถแล้วก็ทาง
อ่า
ยามาฮ่าก็ให้เรามา
ใช่
ขับขี่เป็นพิเศษให้ต้องขอบคุณทางยามาฮ่าด้วยนะครับทางพีอาร์
อ่า อ่าฮะ
ยามาฮ่าทาง Family นะครับที่ให้เรายืมรถสองรุ่นนี้สองสองเวอร์ชันนี้มา
อ่าฮะ อ่า
สิ่งที่พิเศษก็คือคือคือต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ย
อืม
ด้วยกำลังเครื่องยนต์ของของ Yamaha PG-1 เนี่ย
อ่า
เป็นสี่จังหวะหนึ่งร้อยสิบห้าซีซี
อ่า
จริงมันก็มีความประหยัดน้ำมันสูงอยู่แล้ว
มาก
มากๆนะ
นี่จะบอกไว้ก่อนเลยนะ
นะ
นี่ที่บอกว่าขี่มารู้ว่าไมล์ระยะไมล์เนี่ยสองร้อยนี่สองร้อยแปดกิโลนะผมขี่มาเนี่ยเติมน้ำมันมาเนี่ยถังนึงเนี่ย
ฮะ
ยังไม่หมดเลยครับ
คือคือผมอะ ผมอะพอมันเติมแหลกเติมอะไรไปน้ำหนักมันเยอะขึ้น
อ่าน้ำหนักมันเยอะใช่
ผมก็โหเสียวว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบแวะเติมน้ำมันมาก่อนแล้วกันก่อนขึ้นมา ที่เขาใหญ่
อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่เรามั่นใจในเครื่องของ
พีจีวันอ่าฟินอ่าใช่
บล็อกเดียวกับฟินนะนะ นะครับมั่นใจในเครื่องยนต์บล็อกนี้ว่าประหยัดน้ำมันเยอะมากๆนะครับซึ่งขี่อย่างที่เราขี่กันเนี่ยความเร็ว
มากใช่
แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยที่ขี่กันมาเนี่ย
ครับ
เออมันห้าสิบกิโลลิตรได้อยู่แล้วปกตินะครับ
ได้อยู่แล้วแต่พอ ลดความเร็วลงมาแล้วก็ขี่ขึ้นเขาเนี่ยจริงๆที่เขาใหญ่เนี่ยเขาจำกัดความเร็วนะ
อ่า ใช่หกสิบ
ไม่เกินหกสิบ
อ่า
กิโลเมตรนั้น
ตามข้อกำหนด
เราก็ตามที่เขาเขากำหนด
แต่จริงๆถึงแม้ว่าความเร็วต่ำลงนะแต่เรามาถูกชดเชยด้วยของการ
ครับ
change เกียร์
ครับ
นะครับทั้งส่งกำลังแล้วก็
ครับ
change เกียร์ engine brake นะครับเพราะมันขึ้นเขาลงเขามันโค้งมันเยอะมาก
ใช่ ขึ้นเขาลงเขา อือฮึ
มันก็ แทบจะไม่ต่างกับการขี่พื้นราบและอัตราสิ้นเปลืองอะนะฮะก็เลยมาตอนนี้ผมขี่อยู่
ครับ
เรามาถึงนี่ก็สองร้อยแปดกิโล
ครับ
นะครับน้ำมันยังเหลืออยู่แต่ตกขีดแล้วแหละ
อืม ใช่
ก็น่าจะไปถึงปั๊ม
อืม
นะครับ แล้ว
สิ่งที่ประทับใจก็คือ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ขี่ขึ้นเขา
อ่า
ไม่น่าเชื่อว่ายางแบบเนี้ยบางแบบหนาเนี่ย
คิดเหมือนกันเลย
เฮ้ยมันเกาะอ่ะ <laughs> มันเกาะมันเกาะมันเกาะกว่ายาง
คิดเหมือนกันเลย
ยางเรียบด้วยแต่ว่าโอเคอ่ะมันมีผมมองว่ามันเป็นกลิ่นอายมากกว่า
เออ อ่าฮะ
การที่วิ่งด้วยความเร็วหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วไม่มีเสียงดังเนี่ย
อืม อ่า
มันเป็นมันเป็นกลิ่นอายของรถ คันนี้
อารมณ์อารมณ์อ่ามันสร้างอารมณ์
อารมณ์อ่าใช่ใช่อารมณ์อารมณ์ของรถคันนี้
อ่า
มันฟังเสียงยางบดบนถนน
ใช่ อ่า
อะไรเงี้ยมันเป็นกลิ่นอายของของรถรุ่นนี้
มัน มันได้ feel เนาะ
ได้ feel ได้ feel พอไม่มีพอมันเงียบไปอะไรมันเงียบวะ
นะ เออมันไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่จริงๆต้องบอกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยที่ประทับใจนะครับคือนอกจากรูปทรงทั้งสองรุ่นสอง
ครับ
ของคอนเซ็ปต์นี้แล้วเนี่ยคิดเหมือนพี่ตอมเลยคือช่วงล่าง
ครับ ครับ
ไม่น่าเชื่อนะตอนแรกผมยังมองว่ารถมันน่าจะ เอ่อ น่าจะไหวๆหน่อยนะ
อ่า
ดูดูทรงนะเพราะเราคิดว่าแล้วประกอบกับเอ่อดอกยางมาเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับยางใหญ่ด้วย
อ่า ยางแบบนี้ด้วยอืม ยางใหญ่อือฮึ
แล้วก็คิดว่าแบบเอ๊ะมันเรา อย่างพี่ตอมเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่าผมนะครับผมหกสิบห้าน้ำหนักเนี่ยก็ยังหวั่นๆเลยเราคิดว่าโอ้โหขี่กันมาตอนตีคู่กันมาเนี่ยคิดว่าน่าจะ
ใช่ ใช่
น่าจะดัน น่าจะทิ้งกันอะตอนแรกอะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าขี่จริงๆนะครับเกาะมาด้วยกัน
เข้ากันด้วยกันได้สบายๆ
ไม่ได้ทิ้งกันเลย
ไม่ได้ทิ้งกัน
ครับแทบไม่มีผลเลยน้ำหนักนะฮะ
อือฮึ
เรื่องน้ำหนักบรรทุกนะฮะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าเนี่ยโชคดีนะที่เรามาเขาใหญ่เนี่ยเราขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเรา
ใช่
เราได้ใช้
ได้ใช้ทุกอย่างเลยนะของรถ
นะ อ่า
สมรรถนะทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเบรกนะ
ใช่
การยึดเกาะ
ใช่
มันมันเหนียวแน่นมากอือฮึ
เป็นอารมณ์ที่ขี่แล้วสนุกมากไม่น่าเชื่อนะว่ารถร้อยสิบห้าซีซีจะขี่สนุกอย่างนี้
ใช่ผมมองว่าพอพอเอา เราผมเคยเอาไปขี่ในเมืองแล้วอ่ะ
อ่า
เอาพอมาขี่ต่างจังหวัดมันอีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะ
อ่าใช่
มันอีกอารมณ์หนึ่งมีความสนุกมากขึ้นโอเคในเมืองแล้วก็ขี่การใช้งานทั่วไปใช่ไหมแต่พอเอามาขี่ต่างจังหวัดเฮ้ยเราสนุกกับการ
ใช่ อ่า ใช่
กับสมรรถนะของมันกับการยึดเกาะของมันเนี้ย
อ่า อืม
มันไปได้ไปได้อย่างสนุก
คือต้องบอกก่อนว่า เป็นรถสองตัวนี้เนี่ย
อืม
เป็นรถที่เราไม่ได้เน้นเรื่องความเร็วปลายอยู่แล้วนะครับเป็นรถใช้งานเนี่ยแหละฮะ
ครับ ใช่
แต่ว่ามันสามารถให้เราสนุกได้ด้วยรอบกลาง
ครับ
นะครับรอบกลางที่แบบขี่สนุกมากนะความเร็วแบบแปดสิบเก้าสิบอะไรเงี้ยนะไม่ถึงไม่ถึงสุดนะยังไม่สุดนะ
ใช่ อืมครับ
ยังเหลือในมืออยู่เนี้ยมันก็ ทั้งขี่ในเมืองทั้งขี่ขี่เดินทางไกลทั้งขี่ข้างนอกเนี่ยนะ
ใช่ อืม
ต้องบอกอย่างนี้คือรถผมเนี่ยที่เอามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยไมล์มันอยู่แค่ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบกว่ากิโล
ผมว่ารถไม่ได้ขี่เลยอ่ะ
ใช่รถไม่ได้ขี่เลย
ถ้าเท่าเท่าที่เท่าที่ถามมานะรถเข็นเอาไปโชว์ส่วนใหญ่
อ่า
มีคันเนี้ยแหละที่อาจจะขยับไปพันนิดนิดพันสองอาจจะมีคนยืมไปขี่มาแล้วอะไร
อ่าใช่ แล้ว เหมือนกับรถยังไม่ได้รันอินนะครับอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ อืม
เราก็ เกรงๆนะขี่ที่แรกนะไม่กล้าใช้ความเร็วเท่าไหร่นัก
ใช่ใช่ อืม
ก็จอดทีได้ยินเสียงท่อลั่นเปี้ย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 อยู่เลย
เดี๋ยวอืม
<laughs> ของใหม่ของใหม่
อืม
นะครับก็ต้องบอกว่า ประทับใจ
ใช่
ขี่ตอนขี่ตามหลังพี่ตอมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่อ
ครับ
การสะเทือนเป็นยังไงเวลาขี่ด้วยกันเนี่ยนะผลักกันตามหน้าตามหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่า
อืม ใช่ เห็นเวลามันเอ่อโชคหลังมันยุบอ่ะ
อ่า
แล้วมันตกหลุมตกอะไรเงี้ยมัน
ใช่
มันปุ๊บมันแน่น
มันไม่ดิ้น
ไม่ได้
มันไม่ดิ้นนะครับ
แน่นมันแน่น
มันดูอาจจะดูเหมือนกับเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเทคโนโลยีเก่า
ครับ
แต่ มั่นคงมั่นใจ
มั่นใจ
อ่ามั่นใจได้นะฮะ ก็ พี่ตอมมีอะไรเสริมอีกไหมจริงๆแล้วในส่วนอื่นๆเนี่ยนะมันก็คือ
อ่า
PG-1 แหละ
ใช่ใช่ PG-1 แต่ว่ามันเสริมด้วย
นะ เราก็มี
อุปกรณ์ตกแต่ง
อ่า
ให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางหรือผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย
อ่า
อยากจะซื้อรุ่นนี้ก็สามารถที่จะไปหากันได้หรือว่าจะมีตัวแบบเดิมๆ
ใช่ อ่า
ที่ที่ทางบริษัทก็มีอยู่แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะตัดสินใจเลือกใช้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่คือเป็นชุดแต่ง
ก็แต่งมาครบเลย
อย่างที่เห็นเลยนะครับครบทุกอย่างเราไม่ต้องมาเอ่อ
มาแต่งได้เพิ่มอีกแล้วอืมอือฮึ
ไปหาใช่ นะครับแล้วก็ ผมว่า พอขี่ไปขี่มามันก็เท่ดีนะ
เท่ดีเท่ดีนะฮะ
นะ แล้วก็เดินทางเงี้ย
ใช่
สำคัญที่สุดคือ ประหยัดโอ้โหแบบยอมเลยอ้ออีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยที่ต่างจากอ่า
ครับ รถตัวเดิม
อ่า จากจากจาก จากจากฟินดิอ่า
อ่าจากฟินอ่าจากฟินนะ
นะ ฟินเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยเขาสี่ลิตร
อ่า อ่า
ตัวนี้มันห้าลิตร
มาห้าลิตรอือฮึ
อ่ามันเหมาะกับการเดินทางนะครับมาถึงเนี่ยได้สองร้อยกว่ากิโลละ
ใช่ คือยามาฮ่าเขาทำเนี่ย พวกเฟรมพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเขาเขาทำใหม่หมด
อืม อ่า
แต่โอเคเครื่องยนต์เนี่ย
ยกเว้นบล็อกเครื่องยนต์
บล็อกเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกเดียวกับฟินแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ ที่ต้องใช้บล็อกเดียวฟินเพราะว่าเรื่องความทนทานเรื่องความประหยัดนะครับซึ่ง
ครับ ครับ และสำคัญนะครับมันมีข่าวลือมาอย่างนี้
ว่า
PG-1 อ่ะไม่ผ่านค่ามลพิษ
ไม่ผ่านแล้วขายได้ไงล่ะครับ
ของ ใช่มันมีข่าวลือมาก่อนหน้าเนี่ยตั้งแต่ผมเอาตัวตัวปกติมาแล้ว
อ่า อ่า
ก็เป็นไปได้ยังไงเพราะว่ามันผ่านมาระดับคือระดับเจ็ด ระดับเจ็ดในบ้านเราอ่ะไอ้มอกบ้านเราอะนะระดับเจ็ดแต่ถ้ากลับมาเป็นระดับยูโรก็คือยูโรสี่
อ่า อ่า
มาระดับคือมาเทียบแล้วเนี่ยมันผ่านมาตรฐานมลภาวะอยู่แล้ว
ต้องบอกว่า มาตรฐานบ้านเราสูงมากนะครับ
ครับ สูงมากใช่
สูงจริงๆนะครับ
ใช่
คือแล้วถ้ารถไม่คุณภาพจริงๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาขายได้แน่นอน
ใช่
นะฮะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ข่าวลือบอกว่ามันไม่ผ่านเนี่ยเป็นมัน มันเป็นข่าวที่ข่าวลือข่าวลือ
มันก็ข่าวลือ ก็ข่าวลือ
ข่าวลือ
ข่าวลือคืออะไรธรรมะคืออะไร
<laughs> คุณอย่าไปยุ่งกับเขา
<laughs> มันก็ข่าวลือนะครับก็เอาเป็นว่า
ครับ
วันนี้เราก็ มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันสั้นๆ
สั้นๆครับผม
นะครับ อ่า
ก็ไปชมการขี่ของเราแล้วก็บรรยากาศโหผมว่าอากาศมันดีนะ
อ่า
ถึงแม้แดดจะแรงไปหน่อย
ใช่ใช่เออแต่บอกเลยนะ ถ้ามาเขาใหญ่นะครับไปกินข้าวไข่เจียวที่เขาเขียว
อร่อยมาก
<laughs> เอางงงงงง
อร่อยมากงง เรามาเขาเขียวเราไม่ได้มาเขาใหญ่อีกนิดนึงถึงเขาใหญ่ เรายังไม่เรายังไม่ได้ข้ามถึงเขาใหญ่เลยคือมันเป็นพื้นที่ในส่วนของจังหวัดนครนายกด้วยแหละ
อ่า ใช่ใช่
มันก็เลยอยู่ในโซนของ
อืม อืม
ภาคกลางแต่พอเลยจุดนี้เป็นอีกแค่ร้อยเมตรอะ
อ่าฮะ อีสานละ
อีสานแล้วมันเป็นของโคราชละเขาใหญ่เป็นโซนของเขาใหญ่ละ
<laughs> อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเขาใหญ่แล้วเราไม่ไปเขาเขียวแล้ว
อ่าโอเคได้ได้
เราไปกินไปกินข้าวไข่เจียวที่เขาใหญ่แต่คราวนี้เรากินข้าวไข่เจียวที่เขาเขียว
เขาเขียวอ่าได้
ผาตอมใจผมไม่ตอมใจนะ
ซึ่งผมลืมตอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมทำไมผมมีมีผาเดียวดาย
อ่า
ผาตอมใจมันผาเดียวกันป่ะ
คนละผาผาเดียวดายจะถึงก่อนประมาณแปดร้อยเมตรอ่าใช่ที่เขาจอดรถตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อตรงอ๋อ อ๋อตรงนั้นอ่า
แต่ผมว่าคนตั้งชื่อเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรัก
อืม
เป็นคนที่อาภัพรักเหมือนผมแน่ๆเลย
แต่ผมว่า พี เนี่ย Yamaha PG-1 เนี่ย รับรองว่าคุณมีเพื่อนไม่เหงาตลอดทางแน่นอน
อ่าแน่นอนแน่นอน แล้วก็เออวันนี้นะครับก็รู้สึกดีนะครับเราสวนทางกับกลุ่ม biker หลายๆกลุ่มนะครับก็
อ่ายกมือทักทาย
รถเล็กรถใหญ่ทักทายกันครับ
ทักทายกันใช่
ก็เป็นเป็น เป็นความรู้สึกที่ดีที่ดีต่อกันนะครับไม่ต้องเกี่ยวว่าใครรถเล็กใครรถใหญ่อะไรยังไงนะครับ
ใช่ ใช่
รู้สึกดีๆฝากขอบคุณเพื่อนๆร่วมทางทุกคนด้วยที่ผ่านกันมาถ้าใครเห็นคลิปนี้เนาะ
ก็ทักทายกันแล้วอะไรกันนะครับขอบคุณมาก
อ่า แล้วก็สำคัญที่สุดเลยฝากติดตามเราทั้งคู่นะครับทั้ง
ครับผม ทางมอเตอร์ไบค์เวิลด์ แม็ก
Motorbike World Max นะครับแล้วก็ Rider Focus นะครับอ้าว
ครับ เดินผ่ากล้องทำไมล่ะน้องน้องเดินไปเลยสิครับ
เอา
เออดีมาก
เรามีกิมมิคที่จ้างมาผ่านกล้อง ค่าตัวนี่กระดูกชิ้นนึงนะ นะครับแล้วก็
ไม่ตัวงั้นไหน
จริงๆแล้วนะครับเราก็ยังมีในในใน
อ่า
the gang เราเนี่ย
ครับ
ก็ยังจะมีเอ่อ
มีสตาร์ไบค์
Soft Bike มีเค
อ่า
เอส แอล Riding Skill นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ภารกิจทุกคนมันเยอะเขาก็คิวทองกันเยอะนะครับ
อ่าครับผม ครับ
เราเรามันไม่ค่อยมีคิวนะ ก็เลยได้มากันสองคนเอาว่าเอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันฝากเป็นกำลังใจนะครับแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคนเลยนะครับที่ดูกันมา
อ่า ครับผม ใช่ ครับผม
ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน
ก็ วันนี้ทางช่อง Motorbike World Max นะครับแล้วก็
ฮะ Rider Focus ครับ
คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ